สบายดีเอฟซีมื้อนี้กับเมนวันทิดเนาะทิดฮันซามื้อนี้ให้คุณสิพามาเทีเ่ยวสวนพักเนาะพามาเบิ่งสวนพักของพี่น้องชาวลาวเฮาเด้อสุมสวนชาวลาวเฮาเอ่อช่วงนี้เพิ่นกระปุกพักเนาะพักกำลังงามงามเพราะอากาศดีอากาศดีดีมื้อนี้นี่ให้วุลพามาเนี่ยเพื่อเห็นไหนี่เนี่เขาสิมาเบิ่งวิถีแบบบ้านๆเนาะ พี่น้องเขาสิมาเบิ่งว่าวิธีคนลาววิธีการใช้ชีวิตของคนลาวอยู่ใน,นอเมริกาแบบบ้านๆเขามาอยู่เมืองนอกล่ะเขาไปยังใช้ชีวิตแบบบ้านๆเด้นี่เราบินหรูอเปล่าไปไปโอ้แดดกระห้อนห้อนเบนตานอีอเกิลเนาะอากาศห้อนเนาะเขาต้องใส่เบนตาฝาหม้อ นิ่นแน่ป้าบันฮอนสบายดีสบายดีฮามายางรอบเบิงสุมสนบ้านสาวเราเราจะพาะไปเบิงสวนผักอาจจเซเบิงนานา ว่าว่าคนลาวอยู่เมกาไงนะยังมีเลอบ้านเฮือนแบบนี้อ่าใส่เบิ่งบรรยากาศนี่เงินมาบวชโฮมเตินเทนลังนี่ก็เจ้าของก็ยังบอยู่ละอ,อันนี้ก็อยู่มาบวโฮมนี่ฝนตกคิดแล้วนี่โอ้สองมือหลังน้ำงไปยังโ้งอยู่ย ยันนีแบบแบบอยู่บ้านบ้านเขาแหละแบบอยู่บ้านอยู่บ้านแบบบรรยากาศแบบบ้านบ้านเฮาบางอยู่นอนต้อนยาบางทางหลังบ้านอันนี้คุ้มบ้านนี้มีแต่บ้านอ่ะมีทุกคนแล้วพี่น้องลาวพี่น้องไทยเฮาก็มีอยู่น่วกันอันนี้ก็จะอีกฝากหนึ่ง เจ้าแต่แปลงรถอยู่บ้านขาเจ้าอันนี้กับคุ้มบ้านส่วนส่ลาวเฮาเนาะนีกะบมีรถเกา่ารถยังกยวกับมีฮ้านแปลงรถฝากนะกับมี่ะอีกห้องหนึ่งกับเป็นคนลาวห้องบ้านคุ้มบ้าน,าน,ล,าาน,านาลาวเฮาคือกัน อันนี้ก็บมือวันอาทิตย์ก็เงียบอากาศดีด,ดีแบบเนี่ยทางทางสุุ่ๆบางคนหลาวเออเบิ้งเบิ้ลกล้าเราแต่กับแป้งเราแต่ยอันนี้บางก็จะเป็นมโมโมเปียกตต่อไปต่อออก รมดาหาอยีางละล่ะนึ่งงันสรางได้มีแต่สัมมีตลอดไปงานคานี้ก็เป็นปัามก็จะว่าก็จะว่าแล่นไว บอกแบบสิแล้วบอกบอกบอกรู้ลายอย่างไรคนทานนี้คือเจ้าหันกระปูแล้วกาปีกายนี้อันนีกําลังบ้างกเจ้าโอ้มีดงนนี้นี้ งความดีเงียบเนาะบุมีเสียงกอกเสียงเพลงอีกยังแบบสบายสบายสบายเสียงไก่กับนี้เรียงแบบบ้านเฮาเนาะอ๋อรถอันนี้ก็จะมารถของาวโนพซ่า oh, <sh arp ania> ร่กอกสุดท้ายสุดคุนพลังเงกนขอมูลเลยเมื่อนาาจะมีโอกาสอาจสเปรหาบจเป็นงานเจ้า,านนจของบ้านอันนั้นก็ยานเกามีวัด Yang allah berbanyak hati misi yang terbaik. Karena ada misi. Ada misi. จะพาบึงหอมนกกะสุดมองสุดมองเงินหมการืทางโคง้งแ,แดดกลางห้อนรอกลาง้อนป่าในึ่งจะเป็นแบบเชินกอดกัน,น งสีล้พี่น้องหาวิญญางเลาะเบิงไปอยู่แบบเบิ้งดินก่งควงดีแบบอยู่สบายสบายแบบแบบเป็นกันเองแบบคิ่ว่นเนาะพี่น้องเราเราอยู่ใส่กระหักแพงกันมีอย่างก็ซอยกันเด้ออยู่เบิงดินควงควงโอ้สะอาดเจอดีาบ้านหลังนี้กันเลยพี่น้อยใบไม้กัน กำลังปงจะดูไปไหมกำลังปงเลยอย่างนี้อ่าทองเบกสองสี่หกทองสี่หกคันอ่างามเนาะแถวนี้ไปมายำมาแวะเบิ่งเด้อไปมาคนต่างระดังเมือง ยูน uh, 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 ืออนยามได้เแถวนี้เมื่อกี้ยามได้วัดวัดอ่าคุ้มคุ้มบ้านลาวแต่ว่าวัดไทยนะโอ้เขาแดดฮอนอยู่นอร์ทเคาน์่อนอร์ทฟอร์เวิร์ดบางบางคนแกว่าอยู่เคาน์เลอร์คุ้มบ้านคนลาวเขาอยู่เคาน์เลอร์แต่ว่าอยู่นอร์ทฟอร์เวิร์ดที่เขาจะเปลี่ยนขยันก็เปลี่ยนเปลี่ยนซื้ออ่าระหว่างสิปีหลังแหละ เอาหาวเบิ้งเล็กๆกันหนอยเนาะคันัยสนใจก็อย่ากเบิ้งทั่วๆก็จะพาเบิ้งอีกเดินทนะอย่าอินบ็อกมาหรือว่าแมสเซนเจอร์มาก็ได้โอเคเอาเท่านี้หละพี่เนาแดดฮ้อนหลายเลยนีะสบายดีสบายดีอะไรไรดีทั้งติดหน้าเบี้ยงมดโอเคบ้าเบื่อเบื่เบื่อเบื่อ เขาเป็นแฟนคนแรกของนีเซน้าไม่สมมือเลยดิฉันก็ไม่อยากจะขัดลูกดอกนะโอโหแล้วาย่านส่วนพักเนี่หลังบ้านเลยไบ้งหลังบ้านขอพี่บึ้งบ้านสัมผเรก่อนสัมผสก่อนเราที่แล้วด้วยสมะกาศน่ะวาเมื่อวานนี่ผมเจคอยคอยไล่ลงเลยเมื่อวานผมเจไปเลยใส่ใ่เบิ้ง นี่ลาับทสวนนั้นผักบัวล้อเรอบยอ่าไปไปไปานเราไปอันนี้กระด้จอดรถเดินอันนี้เขือนโมบคโฮมงมเงินน้อยบอกยังมีเยอะโมบโฮมอยู่เข็ดไปใส่ละเข็ดอยู่ไนย่า นี่ควยหมดนี่นี่มาบูโฮสินเตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมาทังงนาพีมาทั้งน้าพีบูโฮมาบนสวนผักเหนนี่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 สวนผักองามองผักบัวนี่นีผักบัวของเรางามจรใช่สวนผักบัวแล้วคนมันนะขอเค้่ยบ่ได้ขุนนะเรมีเวลานี่ผักหอมเราก็ึ้นเลย ใจมีพังธุ์เลาะเซียวอันอันก,ก,รกระจอ,อนนาปูไม่หยเราวนนาเลยโอหมลาบงามเลยหอมลาบใ่เงหมลาบกบลังงามเ้องขึ้นตาทหมลาบนี่มันนู่นยังอ่กโอ้ยสวนผักบ,บัวต่อไปก็สวนผักบัวจะมาก็ปลูกมะเขือเลยนี่มะเขืมะเขือยังบนได้เกิดเลยังสิก้าีเจะหาปูรูขวิดเลยโอ้งง <laughs> <laughs> ถ้าห้อหน้านุ่อนาคืนเปรี้ยแล้เขาอยอีกสวนตันี่ยัฟ้านี่ฟานตัวนี้าร่นั้นนนั่นเรานี่นานบักทั่วแล้วแล้วปุ่มักทั่วก็ฝีอันนี้กะสวนได้ลงเถ่อนวัวหลายเนาะอะได้ินทันผสมพวกวัวเนาะอืมแล้วออกไปขายตัวคนมาซื้อเราแล้วเสีจงไว้นานนึงแล้วเราเสียไว้เอาแนวหมสัวเา ส่วนรูง้งามน่ะพันจัดไปงามงามเป็นเป็นที่เป็นทางดียังได้ปลูกผักบุ้งไหมโอ้ยังเดือนหนาวคนละเขาบอกลูกมันได้ดียังบ่วชจะเด้ไปทางนี้จ้าละวังบุรีนทะเลมาละอะการไปทางเก่าอะไปทางเก่าก็ไปทางเก่าไปทางเบื่อหลังบ้านหลังบ้านเงินเงินน้อยส่นนี้เงินบ่บพรมนี่เก่งของพาเบ่งนานพักฟังนี่อันนั้น อันน <c oughs> ี้ก็ผักอันนาผักสีมั้งหอมป้อมหอมป้อมแล้วก็มีผักบัวอีกตอนนี้แบบเกิดยุคบ้านุบันเขาเนาะดินเป็นกลวง้อน น้องเอ้ยนได้ยอยู่นํำกันน,นี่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 ก็กล่า้างรถวันนี้ผมได้ตั้งวงมานิเคือเงียบแทนอลเขาจะไปตั้งบ้านดาโอ้โไปซ้นนไปซนนาประกาศ กำลังสวงามอีกสองสามนาทีก็ได้ได้ขั้นสมแล้วเนาะปีนี้ขั้นโบฮ่อนหลายก็สวงามด้วยเนาะเขาปลูกมักสรีด้หัฮะยังบนเกิดเถื่ออ๋อปลูกมักสรีเมียนกินพี่ายนี่หอนหอนปีนี้ก็ย่านฮ้งหมดเละสุดว่าขปาดสามนานนี่แหละสี่นานก็นานน้องการนานต้องการเออปาดเมื่อวานนี่หนึ่งเขาบอกแก้าแม่ไทยอ๋อลมแห้งอ่อนปักสีปักอ้อมป้อมป้อมเนีะอ่า พกเี๊กปูกว่หอมป้อมบ่ได้ปลูกงรเอาตัวนี้อันที่เอาอันที่เอาไปกินครับไปใช่ปุนซะอย่างนั้นนะเฮ้อวัวเฮ้มพั่อนเองสวดด้วยนี่นี่นี่อันนี้แก่ผักหอมป้อมอีกหอมป้อมนี่อันนี้ขวานในมกเลนี่านใบอกที่ไหนเมียนก่อนสโน่ได้งามเนาะเนงามเมียนซื้อมนหนักได้กิน ยังเป็นซีซันของซีซันของป้อมกับผักกระนั้นตะเพาดิหนิก็ร้องแตกก่อนโบ้ยตะเพายังก่อนมาตะเพาคนเราขล้างไปขว้างบางสองสามทิ้นมันหายจริงแตกขึ้นเออมานล้วหาซีมายามดอกผักกระเพราอันนี้นี่นานผักบะโบ้ยเก่าหางบบ้งเก่ายังบริสุทธิ์เถื่ออ่าเบิ่งเบิ่งนคุณละเดือนหน้าคุณเราก็เสียได้ปลูกผักวัวหลายเนาะซีซันของผักวัวเดี๋ยวนี้ ผักบัวแล้วก็อนาผักกาดเนาะเนี่ยพักบัวก well ับผักกาดกำลัง uh ข huh. um, uh huh. ึ้นเอนี่ผักบัวน้ำได้ขอวมาบงตอนฟ้อมสับเพลินคอยแบ่งออกแล้วก็เอามาใส่แบ่งออกจางนี้แหละมันหลายเราขอแล้วแบ่งมาใส่แบ่งอันละสองต้นมันแตกเั็นสี่หาต้นนอ้ผักบัวแบ่งอ่ะแยกพักบัวแพร่อ้ใครอยากได้มาซื้อออเด้อนี่เนี่ยพักบัวแพรมาติดต่อมาน้ำขึ้นบ้านสมเพชธ์เออแถวนี้อ้าวต้นมะกามถิตัดล่ะตัดแล้วมันโกงอะไร ตนอันน<ต>ั้นอกีอโอ้อันนี้ตัดสีนี่ตัดสีพันเมียงพันเมียงัยงกีงามเนาะดูได้มันบกเกิด่ไหบาสงสัยเนี่ยสีเก่าเพรตัวน,นี้เกินปะาการงแแตุ่นี่เราบกเกิดมาลอง,ลงตั้งใจมันกำลังขึ้น่กำลังขึ้นมาเอไตเนาะฝนตกแหง ออเออนแห้งหลน้ำไหลมีคนแห้ง,งหไหลน้ำไหลมม่ได้ก็ไปได้ทุกภาคการเริ่มเริ่มเริ่มลงสวนประกาศเ้แล่วมื้อนี้ตัดสามบอกได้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 ไได้ได้ีด้ อ้ก่ได้สิประมาณนั่นแหละเนี่ยคุณแม่เป็นเมือเศร้าเี้ยแต่เมื่อวานนี่ลากไปแ่าเก็เอามาขัดดูคเศร้าดูแเดียวเอามา่ไปขับไปบี้อันนี้มองอยู่มองกินเป็นอันหนึงโอ้ยสีกัอันนี้เอาไปให้เมื่อา เป็นว่ากินละไม่นานไทยเทดีอยู่เซ่โอ้สุพการ์เซฟเซฟอะไรใหญ่ก็เุฟเนอะใครอยากได้ออเดอร์มาเด้อรับละซิปดอนซื้อซิปแถมหนึ่งอะ อัานซื้อสิบแอมเมันมีอลยเออทํามันทอดันอันนี้ของเขามันมีมาสิบกับเราสุไลทก้อด้วยนะเออมีก้อยสั่งแต่ว่าเราอยู่กับเราหมาคนสูงพักแทบน้ํากับบอให้เลยอสดนน้ไอ้หุ่นสดน้ำาไอหุ่นเออก็ต้มน้ำเขาใส่สอบเเป็นยังไเรา้น้ำดบใส่ไอ้หุ่นสดน้ำแทบลายต้มน้ำเขาใส่ดีดีอะไร เอี่ยคนไม่ได้น้ำธรรมดาแล้วคนต้มเอาะนม่ไดน้ำน้ำเป็นต้มเอาวันนี้่คนเดียวจะน้ำมันเหลือเขาโอเหลือเขาแล้วเขาก็ซีเวทก็เปียกกินโอเคต้มใจเขาเนาะถ้าเกิดเอาเขานี่ใช้น้ำน้อยหนึ่งแล้วก็เอาน้ามันเต็มคือบอกกระลาขึ้นมือนี่มีแข็งไว่ายูมือมีแขกมือนี่คืนมีแขกมาแล้วเคยเอาขึ้นอ๋อไม่แข็งนะผมก็เริ่มขึ้นปลาเอาซาสูนผักไว้มือนี่วะ เอาเมือแล้เอามื่อออแหละไปเสนอเอามือเสนอตมีเินเอามือหนาไหก็ได้เงินเงินมีเอากระเจบไปไผ่เอาเอาใส่ธงเลยก็งใส่ธง่เอาเรืองประจำหมสภา้านนี่แหะสมภารสมภารแท่บันประจำสมภารไซฟง บางทีมันเหลือเบืองเบเจ้าของมันกอันเลยได้กินไว้ไว้กินท่านี่แหะเอาไว้กินแล้วก็เอเกลือใส่น้ำได้้นเกลือใส่ไม่แซ่บได้เอกเป็นสมกเกลือ้วมันไม่แซ่บเนนั่นแหละเ็นตรงที้อัน อยากบออกก็ได้อดเอาพอ,าไอได้หมดเลยได้ได้เดียวที่แ่หัเอไอ่ใ่ค่าคุมพักเก่าเลยอ้ไม่ค่าเก,กาือ,าอ,อตุ้ยยาขั้นตบ้าให้แล้วก็ไปนไั่งขายตลาดเยอเลยเอราะว่ามีส่วนยู่าดอนจันเลยโอ้เห็ดเบอร์สอันนะ หรับโนแกนก็เป็นส่วนเราแล้วนะอาณามองอะไรโดนามตโดนการพาเรศมองคนเที่ยวโอ้คนเที่ยวนะโอ้โอเคเขาจิได้อนะไปไปต่อนีพระละหน้าที่ต้องไปหลายบนนี่นี่นะพักมือเดียวก็คำแล้วพี่น้องอะอะอะลาความลมเด้อเขาสิไปหลายบอนเนาะหรือไว้คุณพาไปซอกสุด ไปโดงนี่ด้วยฮนะน่ะแล้เมียเนี่ยนะไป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 จะพาไปชอปปิ bye ้งสิก <Yeah. S 2> ่อนจะของบ้านดู่ยใช่โอเคทุกคนเจอกัน uh, คลิปหน,านนะ้าติดตามเด้อว่ามีรายการอย่างจะต่อไปโอเคเท่านี้แหละบาย